สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยจะมาแชร์ทริคดีๆนะคะ การสร้าง playlist ใน YouTube ค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเรามาเข้าหน้าแอป YouTube ได้เลยค่ะ สังเกตที่เมนูสุดท้ายนะคะ จะเขียนคำว่า Library ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ New Playlist ค่ะ เราก็เลือกคลิปได้เลยนะคะ พอเลือกคลิปเสร็จเราก็กด next ค่ะ แล้วก็มาสร้างชื่อ playlist ค่ะ พลอยจะสร้างเป็นคลิปไม่เอาดีกว่าค่ะ เอาเป็นทริคดีๆ Public นี้ก็คือสาธารณะนะคะ ส่วนอันที่สองนี้จะเป็นเหมือนเราแชร์ให้คนอื่นได้ค่ะ Private ก็คือส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอยก็จะเลือก Public แล้วก็กด Create ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะได้ playlist อันใหม่มาแล้วค่ะ พลอยจะพาไปดู playlist อีกที่นะคะ ที่เราสามารถดูได้ ไปที่ Your Channel ค่ะ เราก็เลือกเมนู playlist ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ทริคดีๆก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้อีกที่หนึ่งอะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ